สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์คันทิเล่นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้นะว่าจะมา Noob with me ก็หลังจาก unbox น้องที่มี gouache นะคะ สี gouache ที่เป็น 24 สีไปแล้ว ถ้าไม่ดูคลิปนั้นเดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์เอาไว้ให้นะคะน้ำหวานก็พยายามที่จะฝึกฝนใช้น้อนมาตลอดนะคะ ผลที่ได้ก็คือก็ยัง noob ต่อไปนะ ในขณะที่ข้าพเจ้าก็ noob noob ไปงมงมมะงุมมะงาหลาก็ได้เจอช่องนี้ค่ะ เขาชื่อว่า Visual Minds นะคะ สอนการระบายสี gouache อันมากมายฉะนั้นวันนี้นะคะน้ำหวานจะลองมาทำตาม tutorial ของเขานะคะว่า noob noob อย่างข้าพเจ้านั้นรอดหรือไม่ คลิปที่น้ำหวานดูนะคะ สอน paint สองหน้าในเวลาเดียวกัน ซึ่งน้ำหวานก็ไม่คิดจะ paint สองหน้า จะ paint อันนี้ตามเขาแบบนี้ไปนะคะน้ำหวานก็ได้ draft น้องใบไม้เอาไว้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้หน้าที่น้ำหวานจะระบายเนี่ยคือมันเป็นหน้าว่างสองอันก็จริงแต่หวานจะระบายฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้ที่น้ำหวานเขียนเรื่องราวของเข้าตูแล้วอะค่ะ ปากกาบางอันนะคะรวมไปถึงสีเนี่ยเป็นสีไม้ระบายน้ำน้ำหวานกลัวว่าพอน้ำหวานใช้น้ำตัวนี้เยอะๆจะทำให้ตรงนี้มันเละก็เลย paint ฝั่งนี้แทนละกันนะคะ brush ที่ใช้ค่ะ อันนี้เป็น brush ที่น้ำหวานซื้อมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ของฮิมิเองนะ เป็น brush ไซส์8นะคะ แล้วก็อันนี้ของสง่ามายุระนะคะ เบอร์1และอันนี้คือแปรงทาปากที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มัน work มากน้ำหวานเข้ามือกับอันนี้สุดๆแล้วล่ะ ตัวนี้เขามาถึงพอเขาวาดเสร็จแล้วเขาก็ระบายส่วนที่เป็นสีดำก่อน ระบายสีดำก่อนได้ เพราะคิดเหมือนกันว่าถ้าระบายสีอื่นก่อนเนี่ยพอตอนที่ตัดขอบดำมันจะทำให้ขอบไม่คมไหมฉะนั้นเราจะทำตามเขานะคะ หวานใช้อันนี้ประกอบด้วยนะคะ คือน้ำหวานรู้สึกว่าตอนนี้เวลาน้ำหวานจะเพิ่มความชุ่มชื้นเขาอะค่ะใช้น้ำที่มาจากน้องสเปรย์รู้สึกว่ามันดีกว่าน้ำที่มาจากน้ำธรรมดา ในแบบที่เขาสอนนะคะเขาสอนให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมซึ่งน้ำหวานก็ไม่ชอบอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมตอนนี้ที่รู้สึกว่าชอบสุดสำหรับสี gouache นะคะไม่ใช่แค่ยี่ห้อนี้นะ เพราะน้ำหวานไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็น character ของสี gouache หรือเปล่า คือ pigment แน่นมาก เรียบร้อยส่วนที่เป็น background ของเราแต่ถัดมานะคะเหมือนเขาจะระบายใบไม้ที่มันทึบกว่า ซึ่งเป็นใบไม้ของ layer ที่ต่ำกว่านะแสดงว่าเขาทำจากสีเข้มมาอ่อนนะคะ เท่าที่เขาบอกคือเขาจะแค่ระบายสีเนี่ยไม่ต้องใส่ detail อะไรมากนะคะน้ำหวานใช้สีจากตรงนี้นะคะ อันเดิมนะ แล้วก็จิ้มอันนี้มาหน่อยประมาณนี้นะคะ น่าจะได้ เราได้ใบล่างแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เขาก็ทำเป็นเขียวที่มันสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ให้เป็นโอเคโอเค ก็คือสว่างขึ้นมาเป็นใบบนขึ้นเรื่อยๆ ก็คือยิ่งบนยิ่งสว่างอ่ะได้ เขียวที่สว่างขึ้นมาหน่อยนะคะน้ำหวานจะเอาเขียวอ่อนๆนะคะ มาผสมกันกับที่น้ำหวานอีลุงตุงนางเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้เขียวที่มันอ่อนขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยน่าจะได้นี้แหละสีเข้มอะค่ะ สีเข้มอาจจะติดน้องขึ้นมาได้นะคะน้ำหวานต้องระวังแล้วนะเนี่ย คิดว่าต้องไม่ให้แปรงเปียกมากนะคะ เพราะถ้าแปรงเปียกมากเนี่ย เดี๋ยวมันจะไป ลากเอาสีที่มันเข้มกว่ามาผสมด้วยนะ เพราะมันเป็น water activated โดนน้ำแล้วสีมันสามารถกลับขึ้นมาได้นะ ก็มันก็แอบยากนิดนึงตรงที่ว่า brush มันต้องไม่แห้งเกินที่จะสามารถลากสีออกมาได้นะคะ แต่ก็ต้องไม่ชุ่มฉ่ำเกิน เพราะไม่งั้นมันจะไปลากสีเก่าอย่างเงี้ย เนี่ยติดมาแล้ว
พอใบที่น้ำหวานจินตนาการว่าจะให้มันอยู่บนๆนะคะน้ำหวานจะเติมสีขาวเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ อย่างใบที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือสีขาวเยอะมากเลยแหละ
step ต่อมานะคะ เขาจะเริ่มใส่รายละเอียดให้กับฝั่งนี้แล้วนะ เดี๋ยวน้ำหวานลองดู โอเค อันนี้แหละค่ะ <laughs> แววพังมันมา แต่ไม่เป็นไร เราทำใจดีสู้เสือไปก่อน เอ๊ะ มันเห็นไหมคะเนี่ย สีอ่อนใช้สีเข้มตัด สีเข้มใช้สีอ่อนตัด ด้วยด้วย มันไม่คมเลยอะ่ะ เขาทำยังไงให้เส้นคมอะ่ะ พู่กันต้องดีแน่ๆล่ะของคุณสง่าทั้งทีนะคะ เป็นตำนานนะ มันอยู่ที่น้ำหวานนี่แหละ <laughs> สู้ต่อไปให้สมกับความเป็นชื่อนูบไปต่อน้ำหวานต้องคอยบอกตัวเองว่า อย่าลืมหายใจ ทำไมการระบายสีมันเหนื่อยจังเลยนะ จบคลิปนี้น้ำหวานไปดำน้ำได้ ใบแบบประดุจภูด่างนิดนึงนะคะ อะไรอย่างเงี้ย จุดจุดจุดทำไมมองเหมือนท้องปลานิลมากกว่า สีอ่อนไม่ค่อยขึ้นอ่ะเดี๋ยวน้ำหวานลองให้มันเข้มขึ้นอีกหน่อยไหม
คือเมื่อสักครู่พยายามที่จะตัดสีขาวนะคะ ลงไปในสีเข้ม แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นอยู่ดีค่ะน้ำหวานก็ตัดสินใจลงให้สีเข้มมันเข้มๆดูนะคะ แล้วเอาสีอ่อนลงอีกทีนึงค่ะ
น้ำหวานทำให้ใบนี้มันเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ไง เมื่อกี้ลงสีที่มันอ่อนแล้วมันไม่เห็นไง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย น้องเข้มไม่พอนี่เอง เขาจะมีไอ้พวกที่เป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ โผล่มาอีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยๆลงดู เท่าที่เห็นคือเขาจะขีดมาเป็นกิ่งก่อน
คราวนี้ระหว่างทำก็เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าพอใช้สีที่มันข้นไปมันก็ลากไม่ติดนะคะ พอน้ำหวานให้มันมีน้ำเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง มันก็อ่อนไปจนมันเหมือนเกือบจะละลายไปกับสีชั้นด้านล่างค่ะ แถมอีกปัญหานะคะ คือทำยังไงยังไงก็ไม่สามารถทำให้เส้นมันสลิมสลิมได้อะ
ขีดเป็นเส้นแบบเขาไม่ได้ ตรงนี้เดี๋ยวน้ำหวานคิดว่าน้ำหวานจะแก้ไขปัญหาด้วยการตัดเส้นน้องนะคะ น้ำหวานจะสู้ต่อไปนะคะ แม้ตอนนี้น้ำหวานจะโยนพู่กันทิ้งแล้วก็ไปเอาปากกาพอสก้ามาเขียนแล้วก็ตาม ทำไมมันรู้สึกแย่อย่างนี้นะเนี่ยอ้ายความรู้ของฉัน ฉันอเนจอนาถตัวเองมากตอนเนี้ย
ไอเดียของน้ำหวานคือจะให้มีใบไม้บางใบออกมาจากกรอบนะคะ แล้วก็บางใบอยู่ในกรอบที่เป็นยึกยือของน้ำหวานค่ะ
คราวนี้ตามแบบเขาอาจจะมีไอ้แบบกิ่งอย่างเงี้ย ซึ่งน้ำหวานนะพิจารณาฝีมือแหละ ไม่ได้ทำไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวใช้ปากกาช่วยนะคะ แต่ไอ้น้องจุดๆๆๆเนี่ยน่าจะทำได้
ก็ทำน้องจุดๆไปนะคะ ให้มี inspiration จากลายของปูม้า
ก่อนน้ำหวานจะไปลงรายละเอียดตรงนี้นะคะ น้ำหวานขอขึ้นหัวข้อนูบนะคะ กลับมาหน้านี้นะคะ มันจะมีบางอันที่น้ำหวานรู้สึกยังติดค้างอยู่นะ เช่นน้องใบเล็กเนี่ยนะคะ พิจารณาแล้วว่าความสามารถไม่พอที่จะเขียนนะ ก็เลยใช้ปากกา Jello Moonlight นะคะ เติมให้น้องแทนนะคะ นี่ตรง background ที่เขามีเป็นเหมือนกิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่งใช้ตัวนี้นะคะ Uniball Signo นะคะ หรือ Signo สีขาวค่ะ เฮ้ย ดูดีขึ้นมาแบบนิดนึง จากครั้งที่แล้วที่ช่วยด้วย มันจะรอดจริงๆไหม
สารภาพว่าถึงจุดนี้เนี่ยน้องหวานก็ไม่ดูแบบแล้วนะคะ ก็คือลากไปเรื่อยๆค่ะ พยายามคิดว่ามันต้องมีการต่อเนื่องต้องเชื่อมกันอะไรเงี้ยคิดถึงใบเฟิร์นนะคะ
อ่ะคำนี้ <laughs> มาที่อันเนี้ยที่น้องหวานบ่นว่าน้องหวานไม่สามารถจะจัดการน้องได้ให้มันสวยงามใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ Pentel Touch เหมือนทำท่าคล้ายๆจะตัดขอบเขาอะค่ะ
น้ำหวานเอา Pentel Touch เนี่ยนะคะกลบเกลื่อนความผิดพลาดที่ <laughs> วาดใบไม้แล้วมันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยพอเอาสีดำตัดอะค่ะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าอ๋อเราจะทำแบบนี้แต่ว่าจงใจทำท่าเหมือนแบบระบายสีเกินขอบอย่างนี้
แปะวันที่นะคะด้วยความภาคภูมิใจ ว่าเราได้นูบมาแล้วในวันนี้ จากนั้นก็เขียนบันทึกไปค่ะถึงประสบการณ์การนูบอีกครั้งของน้ำหวานนะคะ
จริงๆ สาเหตุที่น้ำหวานทำคลิปพวก Noob with Me อะค่ะ อย่างแรกเลยคือเพื่อกระเทาะเปลือกตัวเองค่ะ หลายๆ ครั้งน้ำหวานก็อยากจะทำให้ดูดีให้ตัวเอง perfect แต่ความจริงแล้วมนุษย์เรามีความผิดพลาดเสมอค่ะ อันที่2คือน้ำหวาน value การเรียนรู้ค่ะ หลักการเรียนรู้มันต้องเริ่มต้นจากที่เราเซตหัวใจของเราไปที่เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ภาษาปรัชญาเรียกว่าสลายตัวตนนะคะ เมื่อเราสลายตัวตนให้เริ่มจากศูนย์ไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร เหมือนเป็นแก้วที่ว่างๆเลยอะค่ะ แล้วมันทำให้เรา explore สิ่งใหม่ๆนะ แล้วมันสนุกมากเลย และอย่างที่ 3 คือการนูบของน้ำหวานทำให้น้ำหวานได้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ เพราะจะเริ่มอะไรใหม่ๆทั้งทีเนี่ยมันต้องมีความผิดพลาดแน่นอนค่ะ แล้วเราต้องพยายามแก้จุดนั้นให้ไปอยู่ใน standard ที่พอใช้ได้อาจไม่ใช่ the best แต่อยู่ใน standard ที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมานูบๆด้วยกันนะคะ ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองแบบว่า explore ประสบการณ์ที่บ้งบ้างอะไรบ้าง ถือเป็นการผจญภัยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็เสริมกำลังทุกท่านเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.